ใครอยู่อ้าว สัตว์ คุย เฮ้ย วิชาพังมือตัว คุย โอ้ What the fuck เฮ้ยมึงแอบดูอะไรกูเดี๋ยวกูตีให้เด็กเวน ไปไหน เดี๋ยวเหอะ แอบดูพี่หล่อคนนี้ โอ้ นั่นใคร โอ้ วิ่งไป วิ่งไปได้สัตว์ เหี้ยเย็ดแม่
หน้ามันโคตรขำเลยว่ะ
น้องมันล้อกูอีกแล้ว น่ะแล้วก็มาเปิดไอเด็กเวรกูไล่เลยปะดิเดี๋ยวกูต่อย ตัด ไอปลาเหี้ยตกใจหมดอีอ่ะเว้ย อ๋อมีดโอเคโอ้ สัตว์ ควย ต้นตีน เดี๋ยวกูต่อย นายโยก โอ้ทำไรป้าเอาไปประชุมอะไรกูทำตาม